ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะ ที่เราได้จัดงานฤดูหนาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราได้เกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
ครับท่านธนาคมจงจิระนะครับ ท่านผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านที่ให้เกียรติกับงานฤดูหนาวลพบุรีในปีนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็การจัดงานครั้งนี้จะมีไม่ได้นะคะ ถ้าขาดท่านนี้นะคะ คือท่านนายกจำเริญสละชีพนะคะ นายกสมาคมผู้ปกครองและ ครูโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยและคณะนะคะ
จัดงาน ซึ่งเริ่มงานในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รูปแบบของการจัดงาน มีการจัดนิทรรศการ ให้ความรู้ด้านวิชาการ จากหน่วยงานต่างๆ ด้านการแพทย์และปฐมพยาบาล ด้านการสื่อสาร ไปรษณีย์ ด้านการทหาร ด้านการกีฬา ด้านการแสดงบนเวทีกองอำนวยการ โดยได้ความร่วมมือจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดลพบุรี ส่งกิจการการแสดงของนักเรียนมาแสดงตลอดงาน ด้านมหรสพและการแสดง มีภาพยนตร์ ดนตรี และการแสดงพื้นบ้าน อาทิ ลิเก อันเป็นการสืบสานวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้อยู่คู่กับลพบุรี ด้านสินค้าไทย มีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน ทั้งของท้องถิ่นและส่งเสริมสินค้าท้องถิ่น
ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัว ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้แทน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบก ท่านนายอำเภอ แขกผู้มีเกียรติ ท่านนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพิบูลวิไล ลพบุรี ท่านคณะกรรมการ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีครับที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดงานฤดูหนาวลพบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ครับ จากที่ท่านนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพิบูลวิไลได้กรุณา เล่าให้ฟังนั้นก็จะเห็นว่างานฤดูหนาว ลพบุรีนั้นมีวัตถุประสงค์เกี่ยวเนื่องกับการศึกษานะครับ โดยมุ่งการที่จะสนับสนุนการศึกษาการกีฬาและสาธารณกุศลต่างๆ ก็เป็นงานที่จัดต่อเนื่องมาโดยตลอด และเป็นงานที่ ชาวจังหวัดลพบุรีรอคอยทุกปีนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่างานฤดูหนาวลพบุรีนั้นเป็นงานที่ทำให้คนลพบุรี นั้นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งนะครับทำให้คนได้มาท่องเที่ยวกันแล้วก็ได้มา รู้จักกันทำให้เกิดความรักความสามัคคีต่อเนื่องกันไปนะครับโดยเฉพาะทางด้านท้องถิ่นต่างๆนั้นก็ได้มาร่วมกันจัดร่วมกันมาออกนิทรรศการหรือมาเอาร้านค้ามาค้าขาย ก็เป็นผลดีอย่างยิ่ง ผมก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการ การจัดงาน โรงเรียนพิบูลวิไล หน่วยงานราชการและภาคเอกชนต่างๆที่ร่วมกันจัดงานฤดูหนาวกันมาอย่างต่อเนื่อง ปีนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คงจะต้องจัดต่อไปตลอดไปนะครับก็ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับผมขอเปิดงานฤดูหนาวลพบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และขออำนวยพรให้การจัดงานประสบความสำเร็จ สัมฤทธิ์ผลสมดังเจตนารมณ์ทุกประการครับ
หนึ่งสองสาม ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะคะกับคณะกรรมการจัดงานนะคะ ในปีนี้
ครับสำหรับพลุวันนี้นะครับมีด้วยกันสิบชุดด้วยกันนะครับชุดที่หนึ่งเป็นชุด ดาวประดับฟ้านะครับ
ทุกท่านนะคะที่มาเที่ยวงานฤดูหนาวนะคะก็อยากจะมาในวันเปิดงานนะคะเพราะว่าอยากมาร่วม
ครับเพราะว่าเป็นสีสันของพลุนะครับ
ใช่ค่ะมาชมพลุร่วมกันนะคะ
ชุดที่สองเป็นชื่อชุดพราวฟ้าละอองดาวนะครับ
สวยงามมากเลยนะคะ
ชุดที่สามนะครับเป็นชื่อชุดอะไรครับ
พฤกษายามราตรีค่ะ
พฤกษายามราตรีนะครับ ก็
เยอะมากเลยนะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบชุดด้วยกันนะคะ
หนึ่งร้อยสิบ นะครับ
ถ้าใครได้ไปชมลอยกระทงนะคะในปีนี้นะคะก็เป็นเจ้าเดียวเลยนะคะ
ก็ ชุดที่สี่นะครับชุดที่สี่
สวยงามนะคะ
แสงสว่างของประชานะครับ